อย่าอยู่อย่างกาขวาก ท่านทั้งหลาย ธรรมดาว่ากาขวากนั้น ซึ่งเราทั้งหลายก็รู้จักกันอยู่นะกาขวาก รู้จักกันอยู่ กาขวากนั้น ไม่ได้มีประโยชน์อะไร กับ สิ่งที่เขาไปเกาะอยู่นั้นเลย กาขวาก เป็นไม้ชนิดหนึ่ง ชอบเกาะตามต้นมะม่วงบ้างหรือต้นไม้อื่นใดบ้างไปเกาะไปอาศัยเขา กาขวากที่ไปเกาะสมมติไปเกาะอีต้นมะม่วง ก็จะ ดูด ดื่มอาหารที่เลี้ยงจากต้นมะม่วงนั้น ไปเป็นของตน แล้วมิช้ามินาน ต้นมะม่วงก็ตาย ต้นมะม่วงก็ตาย ไม่ได้เป็นคุณแก่ต้นมะม่วงเลย ไม่รู้จักพระคุณของต้นมะม่วงเลย ที่ตนได้ไปอาศัยต้นมะม่วงอยู่นั้น นั่นก็เป็นพระคุณแล้ว ที่ตนไปอาศัยต้นมะม่วงอยู่ก็เป็นพระคุณแล้ว แต่เจ้ากาขวากนี้ไม่รู้จักพระคุณต้นมะม่วง โดดเอา น้ำเลี้ยงเทียบไปเลี้ยงต้นมะม่วง มาเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงตัวเองต้นมะม่วงก็ผลสุดท้ายต้นมะม่วงก็ตาย โบราณบอกว่าอย่าอยู่อย่างกาขวาก